ว้ายมาแล้วเกือบไม่ทันครับเกือบไม่ทันครับท่านมาครับมามื้อนี้มื้อวันหยุดนะครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับคือมื้อนี้วันอาทิตย์หยุดทำกับข้าวกับน้ำกันกินข้าวครับผมไปตลาดมา ผมก็ได้เนื้อมาผมก็มาก้อยมาลาบจังซี่ครับเทลงกินรสครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว้ายคุณนะ โอ้ ใส่กันนะครับเด้อ กา เนี่ยผมเฮ็ดแบบไอ้เป็นลูกไฮโลเลย เอ่อเนี่ยเนี่ยตับนี่สดสดใหม่ๆมาเนี่ย ตับสดสดใหม่ๆ อืมอืม นี่ก็โดนอ่ะ ทำให้เราเขากินกันเขากินกันนี่สิ อร่อยใช่ไปส่วนมากพริก พริกเลี้ยงหรือพริกโค่นบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นเนาะ อืม กินเฮาก็มีนี่
มันใช้ไอ้หัวปลาหมึกนี่หว่าไอ้นั่นอ่ะ
ผักหนอก ภาษากลางเอิ้นใบบัวบก ครับจำแหละ
ใครวะ
เผ็ดใจครับ <coughs> ครับครับพี่น้องครับ ครับครับ แบบ ก้อยแบบเป็นลูกไฮโลเลยเนี่ย ครับ สด มะเขือ อืม อืม มันขาดไปบ่อยยังครับพี่น้อง เอาเดี๋ยว อ่า ต่อคำคำ อืมอืมมะแข้ง ทำไม ทุกคน อืม ครับ มา อืม ตับหวานตับนี่ไง อย่าไปสั่น ซอยตอนหน่อย ซอยตอนยังไง ถ้าตอนหน่อยมันบ่แซ่บ ผู้เฒ่าก็ว่าผู้เฮ็ดไอ้ เด็กน้อยเขาหย่ำมันแก้วบ่ค่อยมีอืม คันเฒ่าๆไปหลายเฮ็ดมุนๆเนี่ยก็ได้ว่าแก้วมันบ่เหลือ <laughs> บ่เป็นหยัง เจ้าก็เล่นเอา ตับ อืม อืมกระเทียมก็มี ยังเกิดเลย มาละ มาละบ้านเฮาเอิ้นหยังภาคอีสาน เว้ย เจ้าคิดเอาเลย หมากมัน ครับก่อน แต่มันขาดอย่างนึงครับพี่น้อง ดู เขาจะบอก นี่แหละ อืมเขาไปเรียนงานในใส่จังสี่เนาะ ขาเนี่ย ขาดอย่างนึง นี่ แก่ข้าวหน่อยนึง
อะไรอ่ะ
อืมนี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบ้านเฮาเวลาไปบุญไปงานไปการมันขาดลาบก้อยบ่ได้ แต่ซุมื้อซุมื้อเขาเจ้าก็บ่ค่อยขาดมีแต่ไปซื้อเอาอยู่โรงฆ่าสัตว์มาโลดก็ว่ามันง่ายสะดวก เพื่อกันว่าแต่ว่ามันก็แต่มันขาดเนาะบ้านเฮาเนาะ สัวสิเอาเข้ามาบ้านได้แม่นบ่ครับ สัวสิเอามาเข้าบ้านได้สัวสิเอาเข้าเล้าเอาเข้าหม้องเก็บได้ตู้แช่ได้ พูน ไปอยู่เฮียนละสองโลสามโลไหมพูนน่ะ บ้านไม่ใหญ่นั่นก็มีบ้านไม่ใหญ่นั่นก็มีป๊าดจบ บ่ให้แล้วงานได้เบิดเป็นงัวเป็นโตเลย ว่าสิใช้งานบ่เห็นเดี๋ยวไปเอามาใหม่อีกโอ้ย เอาเลยไปเปิดว่ามันเป็นประเภทนี้บ้านเฮาเนาะ แต่มาตรการงานอะไรของเฮามาอยู่ฝั่งนี้แล้ว เฮาก็ไปซื้อที่ตลาดมากิน เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนลงให้โลงจ้ะ นี่ บักอะไรอะ ไปเลย ข้างนอกก็มีเนาะ แต่ข้าวก่อนหน่อยนึงเนาะ อายุท่ามพุ่นเนาะบ้านเฮาเนาะ โอ้ยเราไปลงหนองปลานะกินห่อนเนาะหนองปลาเฮาบ้านเฮาปลาปลาคอปลาหยังเนี่ย ไอ้ช่วงนี้ก็ ปลากำลังฝนก็ตกน้ำก็ท่วมหลายหลายน้ำไหลพี่น้องบ้านเฮาก็ว่าน้ำท่วมน้ำหยัง ทางภาคอีสานอีสานทุกภาคแหละครับไปทุกภาคก็ว่าน้ำขึ้นไว้พุ่นนะเป็นเม็ด เที่ยงหำพุ่นนะโอ้ยขอโทษ เที่ยงหำ บางคนเนี่ย โอ้ยสัญจรไปแต่ก็ยากบ่มีเรือเนาะ ไม่เงินซื้อดอกไอ้เรือไอ้พัดไอ้นั่นน่ะพลาสติกก็เจ้าเนี่ย ลำนึงก็สองสามพัน ก็ต้องนั่งอยู่หั่นล่ะรอเขาเจ้ามาให้ก็บ่ไปหยังนั่งได้ตกปลากินข้างบ้านเฮาก็ได้ แต่มันที่ขาดน้ำกินเนี่ยนั่นน่ะแล้วเพิ่งมาให้เอ้าแกรอไปก็แก้ข้าวก่อน อืม โอ้ย อ่า แซ่บ นี่อ่ะ นี่บักพาขี้ริ้วมัน กินไปเลย เฮ้ยโอ้ยไปโหลดนี่พักนอก งอกเข้าไปทำไมเจ้า อืม ขาดสะเดาอย่าง ตลาดสะเดาบ่มีมัน แต่ว่าสะเดาขาดครับ ขาดหรือแบบหอมหอมมีหอมแดงเนาะ ลูกโดด พริกข้วนพริกกะเหรี่ยง ครับอยู่ พออีเมียเอ้ยครับเลย เฮ็ดบักอย่างดีจัง <laughs> แต่มันแซ่บ อุ้ยไม่อยากบอก เสียงเจ้าของกัน อืมยำไว้ขาหรอก
ไอ้นี่ก็ช่วยนะอะไรวะ
มักกิน จักแถวบ่ดี
ของปีก็ไหวอยู่เนาะ
อืม
ไอ้ดี้ไปไหนอีกอะ โอ้ไอ้ดี้ไป
นี่แหละ แกมกิน
ใต้ท้องแล้วเดี๋ยวหมาก็กัดไอ้ดี้เอ้ย
แซ่บ คือมาโลนึง นั่งสัตว์ ผู้เดียวเนี่ยแหละ ว้า กินเข้าไปนี่ มาละกินยก บ้านเอาเงินมักใส่กินเข้าไป ครับ โอ้ยเนี่ย เลือด เออ ต้องแถวเนี่ย แตะกอนบ้านเฮาเนาะ
ช่วยช่วยได้แล้ว
ใส่เหล่าโท่ บ่เบิดไหมายางออกจากกันเด้ครับ เออต้องเบิดไหหมดแล้วครับเบิดตัวนี้ก็ปั้นอยู่งั้นล่ะ โอ้ยเนาะเอาเงินกับผมอยู่ แตะกอน ปั้นอยู่จังนั้น แห่งท่า ไหหมดละ ปั้นมาพ่อนี่ครับ เอาไปให้ ย้อนไอ้ขี่มันไปถิ่มไปปุ๊บหมามันก็แล่นมากินบัดนี้ <laughs> โอ้ยบ่อยากเว้าดอกหมามากินเนาะหมามากินไอ้ขี่ปั้นไอ้ เอาทั่วเนาะ พวกเฮาก็นั่งกินอยู่เนาะอยู่กับแกเนาะบัด โอ้ยเนาะ เบิ่งหมามันเมาบัดเมา ขี่เราทั่วเนาะ โอ้ยคิดว่าเอาจัก แดดเดียวซะบ่ <laughs> แดดบ่ได้หมาเจ้าของ <laughs> อยู่ข้างบ้านหมาของเออบ่ยาก
กินได้
ต่อต่อ โอ้ยมากินอยู่
ตั้งแต่เขาถ่ายคลิปจบ
แนวมื้อนี้
ใช่
อืมครับครับครับ
กินได้กินได้
อืม โหระพาก็มี ตักเข้าไป
ภาษา
ไปถามเพิ่นว่า
อืมที่นี้เสร็จ
เดี๋ยวมันอยู่ใกล้ๆ กินเป็นบ่ผมถามเพิ่นว่า กินเป็นหรือเปล่า เขาบอกว่า โอ้ กินได้คือเก่าหั่นละเพิ่นว่า กินได้เหมือนเดิมของทุกอย่างกินได้ปะ มาแล้วชิมไหม อืม กินไหม อืม เอาไปไหนก็ไม่ดีอืม แต่ตอนนี้ ขันไม่เจอหน้าแรงเนาะครับหน้าแรง ไปแง่ไข่มดแดงเด้อครับ มดแดงกับบ่มีอยู่หลายอยู่
ฟันได้
อยู่ในหน้าผมอยู่ป่าอ้อยผม ป่าอ้อยบ่ค่อยมีดอกคุณอยู่หัดต้นบกม่วง แล้วก็สิมีอยู่ไอ้ น้ำหน้าน้ำไห้ตาแรงแรงอีหลี ไปขุดเบ้า เคยไปขุดเบ้าวะ เบ้าคือหยังขี่งัวขี่ขี่ควาย เข้าไปหาเมืองทานตะเวนไอ้ทะขี่ไอ้ทานตะวันมันนั่นไหมเอามาเอาอันอันเอาไอ้ เอาบักจกว่าจกด้วยเสียมมาถากถากอ่าเป็นทานแล้วเดี๋ยววันนะขุดลงไปโลดบานี่ นี่เป็นสี มันวิ่งกำลังเป็นลูกด้วง กำลังเป็นด้วงบ้าเอามาแต่แม่เจ้าเอามาหมกแต่แม่ เฮ้ยเจ้าปาดโธ่ คักตัวนั้นน่ะแล้วแรงคนตัวบ่แล้วแรงกันสิว่างเลยเนาะ อันเมียย่างมาบอกว่าโอ้ได้ยังมาเฒ่า ได้เบ้ามาพะซั่นอีหยังเบ้าเนาะบัด มันแก่แล้วบ่มันเป็นโตแล้วบ่ มันเป็นโตมาทอดว่าซั่นอันนี้มาหมกว่าซั่นมันเป็นกำลังเป็นเหลืองๆบัดนี้เอ้า อืมฮะอืมเก่าอืม อืมผักหนอก บ้านเฮานี่ ซัดเข้าไปบ่ได้ยากเด้ครับ อ้อ ไปไสไปไสก็บ่ลืมหรอกครับการกินการอยู่ของแต่ละภาค อ้าย หมดท่อ เอานี่มันเหลืองงาม มักอยู่ เอาอีกก็ได้ก็ได้เฮ้ย แก่ข้าว อืมเนี่ย บ้าสุดยอดสุดยอด เอา มื้อนี้ก็เป็นวันที่ วันที่เก้า สิบเออวันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ ก็พอดีก็ตรงกับเดือนเออ กันยา ก็เลยว่าเฮ็ดงานแล้ววันที่หยุดมื้อนี้ก็เลยว่าทางผมก็บ่ได้ลงมาโดนแล้วล่ะ ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ถามข่าวถามข่าวกันไปได้ทางบ้านเฮาหรือทางอยู่กรุงเทพทักพวกเพื่อนฝูงเป็นจังได ปันอยู่กันกินสบายบ่เงินทอง ได้มาเก็บ เก็บไอ้เก็บกำกันก็ดี <laughs> เก็บใส่ตัวนี้ก็ดี ก็เก็บใส่ตัวนี้หมู่พวกหลายแต่ช่วงนี้เขาพรรษาก็ พยายามว่า ลดละเอาผู้ใดลดได้ได้ดีก็ดี เพื่อเราบ่ได้กินน้อยๆดีต่อสุขภาพร่างกาย ก็ผมก็กินเพราะว่าฉันกินของข้าวเนี่ยผมก็กินเพื่อร่างกายเพื่อมันบ่ให้มันข้าว บางที่ว่า ทุกพื้นที่เขาก็ต้องจังซี่แหละครับ อืม บู๊ เดี๋ยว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 เอาจักหน่อยกันนะ บักลูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ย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  เอ้ย มันสิมีอีกนี่ครับนี่ดีแท้ดิผมผสมไว้ ผสมไว้ผมซื้อมาในตลาดแล้วเป็นพ่วงอ่ะผมมาผสมไว้กับน้ำปลาไว้ นี่ขันบ่ขมนะ เทใส่ โอ้ยกดแมมกดปอมเอ้ยกูกินหอดอีพออีแม่แล้วผมขมแมมที่หายวะ แซ่บผมแซ่บผมแซ่บขอโทษคำพูดว่าหยาบแต่บ่มีหยังมันความแซ่บของเฮา กินไปกินมามันก็แซ่บคือเก่า อืม โอ้เนี่ย อันนี้ก็ก้อยลูกไฮโล ก้อยลูกไฮโล โอ้ยสดสดสดโอ้ย คิดหอดอีพอยแม่กูเด้ว่า สร้างเสียไปไว้เนาะ เออ มันทราบบริศพก็บ่ได้ ก็จะเอาไปเบิดเฮาอยู่พี่เนาะ <laughs> ถามมันเถอะอย่าซีเรียส มันจึงที่ว่า อันนั้นเหรอครับพี่น้อง ของดีทางปากเฮามันก็มีเท่านี้ผู้ใดอยู่ซ้ายก็ห่มๆกันเนาะครับเนาะก็คือว่าคลิปนี้ก็ขอขอก็ให้พี่น้องทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับ